รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่พาคนสวยวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่านมรุ้งค่ะโอ้โหชื่อสูตรดีอ่ะหนูชื่อณดานะคะไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะน้ำยาทำสไลม์โลชั่นค่ะช้อนชาค่ะสีแดงค่ะสีเหลืองค่ะสีเขียวค่ะฟ้าสบู่ลักค่ะแป้งนะคะช้อนโต๊ะค่ะแก้วยาวค่ะหลอดค่ะกากเพชรสีอะไรก็ได้ค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้ทำไงเราไปลงมือทำกันเลยน้องจะบอกว่าให้ทำทีละถ้วยเนาะแล้วก็ค่อยมาทำเหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าสำหรับ Papapha จะทำไปทีเดียวเลยนั่นก็คือใส่กาวน้ำขุ่นลงไปนะคะอย่างละสองช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใส่สีลงไปนะคะอย่างละสองหยดค่ะ
หนึ่งสองสีเขียวค่ะ หนึ่งสองสีฟ้าค่ะ หนึ่งสองสีแดงค่ะ หนึ่งสอง
เขาให้เข้ากันนะคะแต่ละสี ใส่แป้งไปอย่างละหนึ่งช้อนนะคะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ใส่โลชั่นไปอย่างละหนึ่งปื๊ดเนาะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งและหนึ่งใส่สบู่ลักอีกอย่างละหนึ่งปื๊ดค่ะ เอาไม่ปั๊มไม่ออก หนึ่งช้อน เยอะไปอ่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลยแต่ว่าใส่แต่น้อยนะเพราะว่ามีลักแล้วค่ะทุกคน มันจะทำให้เข้มข้นมากเลย น้อยนี่คือไม่กี่หยดเองเห็นปะ เป็นหยดเอานะ เดี๋ยวคนให้ดูค่ะเห็นไหมคะหนืดอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นปะ ใส่แค่ไม่กี่หยดเองนะ นี่ทุกถ้วยหนืดเลยเราจะต้องค่อยๆประคับประงมประงบประงม <laughs> ประคบประงมนะคะให้เขาเป็นสลามป้าพาคิดว่าแก้วที่เตรียมมาจะใหญ่ไปแล้วค่ะเพราะว่ากาวแค่สองช้อนเองไม่ได้ดูเดี๋ยวเปลี่ยนแก้วให้นะ โอเค เยี่ยมมากค่ะ ไปคนกันนะแต่ด้าทุกคนตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะนี่ค่ะนี่สีเหลืองค่ะพี่พาคิดว่ามันน้อยมากๆเลยค่ะน้อยนิดสุดๆเลยอันนี้สีฟ้านี่ดึงยืดมากๆอันนี้สีแดงค่ะ ยืดสุดๆเลยเห็นปะน่าเล่นทุกอันเลยอันนี้สีเขียว Papapha ก็เลยไปทำสีขาวมาเพิ่มค่ะเพื่อที่จะเอาไว้ top top ด้านบนให้นะคะจะได้เป็นดูนมนมเยิ้มๆเนาะมาถ้ายังไงเราจะมาเริ่มเล่นค่ะจัดใส่จานกันเลย เอาเหลืองก่อนแล้วกันนะคะ จะใส่จานจะใส่แก้วค่ะ
Okay.
แล้วก็ตามด้วย สีแดงค่ะ แล้วก็สีเขียวค่ะ แล้วก็สีฟ้าค่ะ เห็นไหมมันน้อยมากเลยอะ ท้ายนะคะใส่นมลงไปค่ะ แล้วก็โรยกากเพชรเนาะ นี่ค่ะกากเพชรเห็นไหมพอใส่นมแล้วก็สวยเลยโรยลงไปเลยค่ะ โอ้โหสวยมากๆใส่หลอดนิดนึงนะคะเราเตรียมมาค่ะ นี่ทุกคนดูสิ น่าเล่นไหมคะ เหมือนทรายมากกว่านะป้าพาว่าเห็นไหมคะทุกคนน่าเล่นไหมล่ะกากเพชรคือโรยกระจายกระจายแบบนี้เลยนะคะมาค่ะถ้ายังไงเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยโอ้นมลุง <laughs> สวยดีค่ะทุกคน ดูเสียบอย่างนี้นะเป็นปกเป็นปก เอาออกมาเลย แก้วสวยนะคะทุกคนถามบอกซื้อแก้วมากี่บาทนะคะ เขาจะขายเป็นแพ็คค่ะทุกคนก็เลยแพงหน่อย นี่ สวยไหม กากเพชรก็สวยค่ะ ลุงก็สวยเห็นไหมบิดเลย บิดชิมครีมจุ่มนม นี่ สวยไหมคะทุกคนสอดไส้สีแดงฮะ สวยมากๆเลยค่ะ พี่พาให้คะแนนน้องสิบคะแนนเต็มค่ะเห็นไหมแค่มีสีลุ้งนะคะ ก็ให้สิบแล้วดูดินุ่มยืดมากๆเลยสีฟ้าปกคลุมแบบเป็นไอศครีมเลยนะคะ นมไอศครีมค่ะเห็นเปล่า โอ้รวมแล้วจะเป็นสีอะไร ไปค่ะเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันเลยวันนี้น้องถามว่าอะไร วันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะนี่เป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะพอปนกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งเพราะว่าเราใส่ลักลงไปค่ะทุกคนนี่ตัวสีขาวพี่พาไม่ได้ใส่ลักเลยค่ะต้องการให้เขาเหลวๆหน่อยๆเนาะก็เป็นไปตามนั้นนะคะคำถามแรกของน้องนะคะพี่พาอยากมีลูกอีกคนไหมคะอยากมีมากเลยค่ะตอนนี้อยากมีลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะอยากมีแน่นอนเนาะลูกสาวน่ารักจริงๆค่ะตอนแรกอยากมีลูกชายพอมีลูกชายแล้วอยากมีลูกสาวแล้วค่ะตอนนี้ คำถามที่สองค่ะพี่พาชื่อจริงว่าอะไรคะพี่พาชื่อจริงว่าพัฒการคำกองนะคะคำถามสุดท้ายค่ะ พี่พายิ้มบ่อยๆนะคะนี่คือคำถามเหรอ ใครดันขอให้สอบได้ที่หนึ่งทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากเลยอ่ะพอน้องบอกว่าให้ยิ้มบ่อยๆแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วถ้าใครมีสูตรดีๆเด็ดๆก็สามารถแชร์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆเหมือนม้ามเลย สีเหมือนม้ามม้ามหรือว่าหัวใจ